อ่ะของว่าน
น่ารั
อันนี้ของเขา
ก ดูด
นี่
ิ
ด้านหลังเราก็เขียนอธิษฐานขอพรเขียนชื่อของเราได้ตรงนี้เขียนหน้าตาเลยว่าอยากให้หน้าตาแผ่นป้ายไหม
มีความสุขหรือเปล่าหน้าโกรธหน้าโมโห
หน้าตายังไง เอาเลย
มาหยอดเหรียญก่อน
ห้าร้อยเยน
เจ้
ฮะ
นี่อะไรอ่ะ
โอเค
ขีดขีดเนี่ย
ตรงนี้นะเริ่มจากข้างล่างไล่ลงมานะอันนี้คือวันที่อ่ะเรามาวันที่เท่าไหร่เขียน
วันที่ อืม
ตรงนี้คือชื่อ
อืม
ชื่ออะไรเขียนที่อยู่ ที่อยู่อะไรเขียนเลยแล้วก็ตรงนี้สิ่งที่เราจะขอพร
ครับ
อ่ะเขียนเลย
เขียนอะไรนะ เจ๊เจ๊
อืม
ทำไมหมึกมันซึมอ่ะ
ก็มันไม่ล่าเริงอ่ะ หูว่านยังไม่เสร็จอีกเหรอ อ่อนว่ะ
โอ้เรื่องเสร็จเสร็จก่อนก็จะอวดอีก
โอ้พี่เก่งกว่า
โอ้อีกแล้ว
เร็วๆเลย อ่าพอเราเขียนเสร็จแล้วก็เอามาผูกเอาไว้เลย
อ่า
โอ้โหพี่ว่ามันไม่ใช่เรื่องเล่นๆแล้ว
นี่การแข่งขันระดับชาติ
ดูดิมีลายเส้นมาแบบอย่างสวยอะ
อะไรไม่รู้
แล้วดูแต่ละอันดิแล้วดูเราดิ
เฮ้ยของผมน่ารักเว้ย
ไอของพี่จิ้งจอกหมู
โอ้ยวาดตัวเองทำไม
อุดมสมบูรณ์
วาดตัวเองทำไมอ่ะ
เดี๋ยวปิดของคนนี้ก่อนเลย
<laughs> งั้นผมปิดอันนี้
อยากสวยนะ
โอ้ยจิ้งจอกหมูมีขนจมูกด้วยเหรอ
น่ารักดูเป็นธรรมชาติ
โชว์ความเป็นแมนเงี้ยเหรอ
น่ารัก
สู้จิ้งจอกแก๊งสเตอร์ผมไม่ได้หรอกเอาละครับเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆมีโอกาสได้มาไหว้นะครับอยากให้รบกวนฝึก skill การวาดรูปมานิดนึงนะครับจะได้ไม่น้อยหน้าเขาเนาะจัดให้เต็ม
พี่ว่าพี่ก็ไม่น้อยนะ โอ้โหนี่ดู ไหว้แล้วครับ
โอ้โห
อาจารย์ อ่าเสร็จจากตรงนู้นนะคะเดี๋ยวเดินตามอุ้มมานิดนึงตรงนี้มีอะไรสนุกสนุกให้ทำกัน <laughs> ตรงนี้เขาเรียกว่าโอโมคารุอิชิ
อืม
อันนี้นะจะเป็นเหมือนกับเวลาที่เราไปขอพรขอพรเรื่องเดิมหรือจะขอพรเรื่องใหม่ก็ได้โยนเหรียญไปก่อนขอพรขอพรเสร็จแล้ว ให้ลองนึกว่าไอหินที่เราจะยกเนี่ยมันมีหนักแค่ไหนถ้าเกิดว่าเรายกขึ้นแล้วมันเบากว่าที่เราคิดสิ่งที่เราขอจะสมหวัง
อื
อ๋อ
ม
เดี๋ยวพี่จะลองคิดว่ามันจะหนักสักสิบแปดตัน
สิบแปดตันไม่ต้องยกแล้วเจ๊ เอารถมายกเถอะ นี่เดี๋ยววันจะลองขอดูเขาบอกว่าศาลเนี้ยสามารถขอได้เรื่องแบบการทำงานเรื่องธุรกิจเรื่องอะไรเงี้ยตอนนี้มีธุรกิจอยู่ประมาณเจ็ดสิบแปดอย่างเดี๋ยวเราดูว่ามันประสบความสำเร็จ
เจ็ดสิบแปดเลยเหรอ
เดี๋ยว
โอ้
แสดงว่าหนักมาก
สงสัยสิ่งที่ขอจะหนักไป โอ้ไอแห้งมันยกได้ด้วยอ่ะ กิจการรุ่งเรือง และตรงนี้นะคะก็เป็นหนึ่งไฮไลท์หนึ่งศาลเจ้าในเกียวโตที่เวลาคนมาแล้วก็เอ้ยต้องมาที่นี่เพราะว่าตรงนี้ก็คือเป็นจุดที่แบบควรมาถ้าเกิดจะมาที่เกียวโต
อืม ใช่ครับ
แต่ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆนะคะขึ้นมาตามเราแล้วแล้วมีเวลาเพิ่มเติมสามารถที่จะ ไปได้ทั้งเขาเลยนะ เนี่ยตอนนี้เราอยู่แค่ตรงนี้เอง
ทิปเดียว
จากตรงข้างหน้าเนี่ยเริ่มเดินเข้ามาหยุดแค่ตรงนี้เห็นไหมแต่ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆมีเวลาเนี่ยเดินขึ้นเขาไปได้อีกอะ
อืม
ทั้งลูกอะ
<laughs> ยา
ไปเรื่อยๆก็จะเห็นมีเสาโทริอิเนี่ยอยู่เต็มภูเขาเลย
ว หน้าปลา
แต่ว่าวันนี้เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆเนี่ยไปจุดไฮไลท์อื่นๆของเกียวโตอีก
โอเคครับผม
โอเคงั้นเดี๋ยวเรากลับไปที่สถานีก่อนแล้วเดี๋ยวไปเริ่มที่สถานีกัน
จ้าจ้า
กลับมาที่สถานีนะคะเดี๋ยวเราไปดูตรงป้ายกัน สถานีต่อไปที่อุ้มจะไปลงก็คือซากะอาราชิยาม่า
อ่ะ
อ่ะ วานชี้หน่อยตรงม่วงๆตอนนี้นะเราอยู่ที่สถานีอินาริสีแดงเราจะไป
ม่วงบนสุดนะครับซากะอาราชิยามา
ซากะอาราชิยาม่าสองร้อยสี่สิบเยนเราต้องไปเปลี่ยนสถานีครั้งหนึ่งที่สถานีเกียวโตแต่ว่าเราจะซื้อตั๋วทีเดียวไปเลยก็คือสองร้อยสี่สิบเยน
เกียวโต station โอเค
โอเคเดี๋ยวค่อยๆไปพร้อมๆกัน ซื้อตั๋วก่อน
ครับผม เพื่อนๆใช้เบอร์หนึ่งนะครับไปเกียวโตมีทุกสิบนาทีเลย
เบอร์หนึ่งอยู่ฝั่งนู้น
ถึงเร็วแฟนสวย
ว้าย อ่ะรอให้คนน้อยๆอุ้มจะได้ชี้ให้เพื่อนๆดูได้สะดวก
อ่ะฮะ
ต่อไปตอนนี้เราอยู่ที่สถานีเกียวโตแล้วเราก็จะไปเปลี่ยนสายที่ชื่อว่าซากาโนะซันอินไลน์เราไปสายเนี้ยแล้วเดี๋ยวก็ไปลงที่ซากะอาราชิยาม่าได้เลย
โอเคครับ
ไป
นี่แพลตฟอร์มนี่แพลตฟอร์มนี่ ลงเลย
พอมาถึงตรงนี้นะคะก็จะเป็นทางออกทางออกมันก็จะมีทั้ง South Gate มีทั้ง North Gate อุ้มก็จะพาไปตรง South Gate ตรงนี้ก็จะเป็นจุดที่เป็นจุดที่เขามาเที่ยวกันก็จะพาไปให้เพื่อนๆรู้จักกันให้ได้มากที่สุดละกันนะโอเคไป
โตโรโกะ อืม
ตอนนี้นะคะเรามาอยู่ที่หน้าสถานีซากะอาราชิยาม่า station แล้ว
อืม
พอมาถึงตรงนี้ที่เที่ยวมันจะเยอะมากมันจะมีทั้งไปวัดมีไปทั้งป่าไผ่มีไปสะพานเยอะแยะมากมายแต่ว่าเราจะดีไซน์ยังไงให้มันดูแบบไปในทางเดียวกัน
อืม smooth
เดี๋ยวเราให้ไว้สักหนึ่ง plan ละกันนะเป็นการแนะนำไปก่อน
สบาย อืม
ตอนนี้เราอยู่ตรงนี้ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆอยากจะนั่งรถไฟโทโรโกะ
หนึ่งละ
ใช่เราจะต้องมาซื้อตรงนี้ก่อนจองไว้ก่อนแล้วเดี๋ยวเราไปเที่ยวตรงอื่นก่อนเราค่อยกลับมาขึ้น
จอง กับ
นะคะจองรถไฟโทโรโกะเสร็จเดินไปเดินไปปุ๊บจะเจอกับถนนที่เป็นถนนช้อปปิ้ง
ครับผม
เดินเล่นตรงนั้นไปถึงสะพาน
อันที่สองละ
ถึงสะพานเดินเล่นถ่ายรูปตรงสะพานโทเคสึเสร็จแล้วเดี๋ยวเรานั่งริกชอเล่นกัน
อ่าสามละ
เขาก็จะพาเราไปตามจุดต่างๆที่สวยๆแล้วก็ไปเดินเที่ยวป่าไผ่
อ่าสี่
เดินเที่ยวป่าไผ่เสร็จแล้วให้รถริกชอนั่นแหละมาส่งเราที่นี่จะได้ไม่ต้องเดินกลับแล้วกลับมาที่เดิมแล้วมาขึ้นรถไฟกัน
กลับมาที่เดิมโอเค สบาย
อุ้มว่ากำลังพอดีพอดี
ใช่
นะโอเคเดี๋ยวเราเริ่มกันเลยไปซื้อตั๋วก่อน
ครับผม ครับผม
เข้ามาด้านในเลยซื้อตั๋วตรงนี้ นี่ ทำไมอุ้มถึงต้องอยากนั่งรถไฟตัวนี้เพราะว่ารถไฟตัวนี้มันเป็นรถไฟที่แบบเป็นรถไฟโบราณ
อ่า ครับ
มันก็จะพาไปในตรงส่วนที่แบบเดินไม่ถึง
อ่า
รถไปไม่ถึง
ครับ
มันก็จะวิ่งไปตามซอกเขาแล้วก็จะผ่านริมแม่น้ำลำธารโอ้โหยิ่งเป็นช่วงซากุระเป็นช่วงใบไม้เปลี่ยนสีนี่แบบสวยสลบเลย ก็เลยอยากให้มาจองไว้ก่อนสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะที่มาที่นี่มีแผนจะมาที่นี่อยู่แล้วจองได้ในเว็บไซต์แต่ถ้าเกิดว่าคนไหนที่แบบปุบปับมามาถึงที่นี่ทำตามแบบอุ้มมาถึงแล้วมาจองรอบไว้ก่อนแล้วเดี๋ยวไปเที่ยวแล้วค่อยกลับมาคืนอืม
ครับผม ได้เลยง่ายมาก
อันของเราเอาเบอร์สิบห้าเที่ยวสุดท้ายตอนสี่โมงเจ็ดนาทีเดี๋ยวเอารอบสุดท้ายเลยเพราะเดี๋ยวเราไปเที่ยวให้เสร็จเรียบร้อยแล้วค่อยมา
สิบหกศูนย์เจ็ด ได้เลยไป
นะ เรียบร้อยคนละหกร้อยยี่สิบเยน
อืมจริงเนี่ยอยากจะบอกว่าถ้าไปไม่ถูกอะให้รู้ไปเลยเพราะว่า ในสถานีนี้มีอันนี้อยู่ด้วยภาษาไทยเพียบพร้อม
ล้วนๆ
มีรูทอยู่ข้างในอยากลงสถานีอะไรมีตารางเวลาบอก
วิ่งผ่านอะไรอะไรตรงไหนเนี่ยอธิบายอยู่ในนี้หมดแล้ว
ใช่ครับ
อืมนี่ ตั๋วได้เรียบร้อยแล้วไปเที่ยวตรงอื่นก่อนแล้วเดี๋ยวกลับมา
ได้จ้ะ